ในยามที่ชีวิตล้มเหลวตกทุกข์ได้ยาก หากนึกอะไรไม่ออก ก็ขอให้นึกถึงคุณงามความดีที่ตนเองนั้นเคยสั่งสมมา เทพเทวดาเขาจะไม่ยอมทิ้งคนดีอย่างแน่นอน ขอให้พากันทำไปเถอะ คุณงามความดี จะด้านใดฝ่ายไหนก็ตาม จะเป็นการทำบุญทำทาน ช่วยเหลือคนทุกข์ตกทุกข์ได้ยาก หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรมกรรมฐาน สิ่งที่พูดมานี้ก็อยู่ในฝ่ายดี มีหลักคือทาน ศีล ภาวนา สามอย่างนี้พากันตั้งใจทำไปเถอะ นี่แหละคือเกราะคุ้มครองคนดี ทานก็มีอานิสงส์อย่างหนึ่ง ศีลก็มีอานิสงส์เพิ่มพูนขึ้น ภาวนาก็มีอานิสงส์เพิ่มพูนขึ้นไปอีก นี่แหละคือทางแห่งคนดีที่เราควรที่จะเอาใจใส่ ไม่ใช่เป็นคนดีมีหน้ามีตาในสังคม อย่างนั้นมันยังไม่ดีทั่ว ดีจริง มันต้องดีที่ตัว ดีที่ใจของเราเองนี่แหละ และการทำความดีในหลักของทานศีลภาวนา ไม่ต้องกลัวว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็น ทำไปเถอะ ทำด้วยใจ คนไม่เห็น แต่เทวดาเขาเห็น